อืมอ่ะมวยปั้ม เล่นมวยปั้มกันเอา ไม่นอนกันเลยอืม นี่สนุกได้ทั้งวัน อืม น้องอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ในตะกร้านะคะ แต่สองตัวนี้ไม่ยอมนอนเลยเนี่ยเอ็มอ่ะอ่ะอ่ะอืม อืม เล่นกันแบบเป้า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  เห็นไหม จะเล่น จะเล่นครับเนี่ยเห็นคุณชมพูหนูไหมครับ คุณชมพู อวบ อืม เนี่ยจับ จับพุงหนูหน่อยจับพุงหนูหน่อย อืม คุณพ่อเห็นดีใจไป ลูกทาอ้วนจังเลย อืม อืม ตัวเราเตรียมเข้มหมดเตียงแล้ว ตัวนี้ยังอยู่ อืมเห็นคุณชมพูหนูไหมคะ คุณอดอวบเลย เห็นคุณชมพูหนูไหมคะอืม อืมหันไหมหันนี่หัน ตัวน้องจะเป็นซัปเปอร์ลิงแหละ อืม อ่าเห็น เรามาเล่นมวยปั้มก่อนเนี่ยมวยปั้ม มวยปั้มรถเอ้า อืม